เดี๋ยวนี้ออกรถมือสองส่วนน้อยนะที่จะได้ฟรีดาวน์มาฟังเงื่อนไขกันดีกว่าว่าใครบ้างที่ออกรถมือสองแล้วถึงจะได้ฟรีดาวน์หนึ่งเลยนะ เงื่อนไขง่ายๆ ขอมีประวัติการผ่อนเกิน 1 ปีขึ้นไป ผ่อนเนี่ยประวัติการผ่อนคืออะไร เช่น เรากู้เงินผ่านแอปโทรศัพท์มาช้อปปิ้งนี่เกี่ยวหมดเลยนะ ถ้าเรากู้เงินผ่านแอปโทรศัพท์มาแล้วก็เราใช้จ่ายรายเดือนเนี่ยผ่อนไปเรื่อยๆ ผ่อนครบ 1 ปี หรือเป็นบัตรเครดิต มีบัตรเครดิตอยู่รูดมาใช้รูดมาซื้อสินค้า แล้วผ่อนหรือใช้มาระยะเวลาเกิน 1 ปีขึ้นไปเนี่ยเท่ากับว่าเรามีการเงินที่ดี แสดงว่าเวลาเรามายื่นกู้ซื้อรถมือ2เนี่ยก็สามารถซื้อรถแบบฟรีดาวน์ได้โดยที่เราไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลย เพราะฉะนั้นใครที่กำลังเล็งมองหารถมือ 2 แบบฟรีดาวน์อยู่ ต้องทำยังไง ต้องมีเครดิตเกิน 1 ปีขึ้นไปนะถึงจะได้ฟรีดาวน์อ่ะเอาเป็นว่าใครอยากปรึกษาอะไร มีความคิดเห็นว่ายังไง ลองคอมเมนต์บอกกันมา เดี๋ยวเข้าไปตอบให้ทีละคอมเมนต์เลยนะทุกคน และถ้าใครสนใจรถมือสองที่ร้านของเรา บอกเลยว่าช่วยเหลือลูกค้าทุกเคสครับจิ้มรูปหน้าโปรไฟล์ทักหาเราโทรหาเราได้เลย และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดติดตามด้วย อย่างที่บอกมือสองใครไม่ต้องสนนะ เพราะมันคือมือหนึ่งของเรา